ชายาสนากตาพุทธาเชตตวามาวังุสวาหานังจตูดสัจจาสพังรัสังเยปีวิปีวิงสูนนาดาสภาตันอังกาดาทโยพุทธาอัทธวีสตินาานายกาสัพเพปฏิธิตามไมหังมัทธเกเต,เตมุ เนสาสาสีเซ,ซปฏิทิฏิโตไมหังผู้ทธทัมโมท้าวิโรจนีสังโคปฏิทิตังสังโคปฏิทิตโตไมหังอุเดสาภาคุณาการโรหะท้าเยเมยานิรุโทสารีปุตโตจากท่ิขีเนกนทนโยปิทิภาคาสงโมคาลาโนจะสาจะวามกเก ท้าขีเนวะท่าขีเนสาวะเนไมหังอาสุงอานันทะลาหุโลกาสโปจามะหานามโมอุภาสุงวามัสโสตะเกเเกสโตปิทิภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกาโรนิสินโปนปะนิสินโนสิลิสัมปันโน โทพิโตมุนิปุงคาโอโกูมารัก,กัสโปเทะมะเฮสีจิตตะวาทากโกโซมัยหังวะทานีนิจังปฏิทาสิคุณากรโรฟุนโยอังคุริมาโรตะอุบาลีนันทสีวาลีเทะระปัน จีอิเมชาตานลาเตติลากามามะเซสาสีติมหาเทราวิชิตาศีนาสาวกาเอเตสีติมหาเทราชิตาวันโตชิโนรัสาชารันตาสีเลนาเตเชนาอังคามังเคสุสันธินาสันธิตา ราตานางปูรตาตโตอาสิทักขเนเมฆาสุตตะกังทักชังปัชชโตัอาสีเมวะอังคุลิมาละกังคันทะโมปาระปาริตันจะอาตานาติยสุตตะกังอาสอาสกาเสชาทานางอาสิเสสา าการาสันธิตาชินานานาวาระสังยุตาสัตตปาการะสลังคาตาวาตาปิตาทัสัญ,ญาตาพาหิรันพาหิรัตพาหิรัตชัตตุปัทวาเอเสสา วินายังยันตุอนันตชิเตนะเตชะสาวาสัตโตเมตกิเจนะสัทธาสามพุทธะปัญชาเลชินะปัญชารามัชฌามิวิหารตังมหิตะเลสัทธาปะเรนตุมังพุทธสัทธาปุเรนตุมังสัเพเตมหาปุริสาสภา ิเจวัมันโตโสคุโตสุรโคชิชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธามานุภาเวนะชิตาริสังโคสังคานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธามานุภาวะปาริโตจารามิชินะปัญชาเรติ